เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน
คำถามโลกแตกคำถามหนึ่งที่เราได้ยินกันมานานมากก็คือคนเราตายแล้วไปไหน
คนเราตายแล้วไปไหน ถ้าตอบแบบพระพยอม ท่านจะบอกว่าถ้าเป็นคนไทยส่วนมากจะไปวัด
แล้วอยากไปไหมล่ะวัดอะ
ก็วัดดูได้
ถามว่าคนเราตายแล้วไปไหน ถ้าถามในมุมมองเจนะ เจ ไม่ได้คิดถึงเรื่องไปนรกหรือไปสวรรค์ เราคิดว่าคนเราอะตายแล้วก็คือแบบก็คือจบอะก็คือกระบวนการร่างกายหยุดทำงานแล้วก็จบชีวิตนะแค่ตรงนั้น เรามองว่านรกสวรรค์อะอาจจะเป็นแค่กุศโลบายที่บอกให้คนทำดีมากกว่าทำชั่ว เพื่อว่าถ้าทำดีก็ได้ไปสวรรค์ ถ้าทำชั่วก็ได้ตกนรก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดแบบเจ๊หรอกว่าโอ๊ยตายแล้วคือจบอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีเรื่องของหลักศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย กับคำตอบที่ว่าตายแล้วไปไหน ซึ่งวันเนี้ยเราจะมาหาคำตอบกัน
ว่าตายแล้วไปไหน
ไปวัด วัดปะล่ะ
ได้
แล้วพระนี่จะไหว้เองหรือจะให้จับมือไหว้อะ
ดอกไม้เนี่ยจะหยิบหรือจะให้กูเอาสายสิญจน์มัดไว้ด้วย
เอาไหมล่ะ
น่าใส่ไปบ้าง <laughs> มาตีโอเค เราก็จะมาเล่าในมุมมองศาสนาแล้วกัน ศาสนาเนี่ยต้องแบ่งนิดหนึ่ง เพราะศาสนาในโลกเนี่ยมันอาจจะแบ่งได้เป็น2กลุ่มใหญ่ ก็คือศาสนาที่เรียกว่ากลุ่มอเทวนิยมกับเทวนิยม เราจะเริ่มจากอเทวนิยมก่อน
ก่อนไปเทวะกับเทวนิยม อธิบายให้คนดูฟังสั้นๆหน่อยว่า สองศาสนาเนี่ยต่างกันยังไง
อเทวนิยม ไม่เชื่อในพระเจ้า เทวนิยม เชื่อในพระเจ้า แค่นี้สั้นๆ เดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันต่อ เรามาเริ่มกันที่อเทวนิยมก่อน อเทวนิยมนี่คือไม่เชื่อการมีอยู่ของพระเจ้า ไม่เชื่อเรื่องการสร้างโลก การเนรมิตต่างๆ แต่เชื่อในผลของการกระทำของมนุษย์ เชื่อว่าทุกคนมีแรงกรรมที่ต้องรับอะไรแบบนี้ ศาสนาที่ชัดเจนมากเลยก็ต้องเป็น ศาสนาพุทธ ที่เป็นศาสนาหลักของประเทศไทยเราเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราบอกมาว่าศาสนาแบบนี้ ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ไม่เชื่อเรื่องการดลบันดาล แล้วก็ไม่เชื่อเรื่องการเนรมิตสร้างต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งในชีวิตคนมันจะเป็นไปด้วยอะไรล่ะ ก็ด้วยการกระทำ ด้วยแรงกรรม แรงใดเสมอแรงกรรมไม่มี
ไม่มี พบกับเรื่องเล่าอาจารย์ยอดและวันนี้ไม่ใช่
<laughs> โอเคกลับมาต่อ เพราะฉะนั้นแรงกรรมเนี่ยมันก็มีทั้งกรรมดี มีทั้งกรรมชั่ว ใครทำดีทำยังไง
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์ ใครทำชั่วก็
ตกนรก
ตกนรก ซึ่งนรกสวรรค์มีจริงไหม ในความเชื่อศาสนาพุทธนะ มีในพระไตรปิฎก แล้วก็มาเขียนอธิบายให้มันขยายความมากขึ้นในไตรภูมิพระร่วงสมัยสุโขทัย ทีนี้ถามว่า ทำดีไปสวรรค์ ทำชั่วตกนรก เจวิคิดว่าคนมันทำดีอย่างเดียวทำชั่วอย่างเดียวไหมอะ
คือมันไม่มีใครชั่วสุดดีสุดอะไรเงี้ยแต่อาจจะว่าทำชั่วมากกว่าทำดีหรือทำดีมากกว่าทำชั่วก็แล้วแต่
ซึ่งเราก็ต้องรับทั้งผลกรรมทั้งที่ดีและชั่วทั้งหมดเหมือนกันไม่ใช่ว่าทำดีทดแทนไม่ได้ในความเชื่อพุทธนะอยู่อาจจะต้องได้ไปสวรรค์แล้วทำดีมาตลอดชีวิตแต่เคยทำชั่วไว้นี่นาก็ต้องรับผลนั้นด้วย
สมมติเจ๊ทำดีกับทำชั่วมาอาจจะทำดีมากกว่าทำชั่วหน่อยอะไรเงี้ยเจ๊จะได้ไปสวรรค์หรือตกนรกหรือว่าได้ไปทั้งสองที่
อยู่ที่รูปแบบการใช้กรรมด้วยแหละบางทีกรรมนั้นมันอาจจะโดนใช้ในชีวิตนี้ไปแล้วก็ได้ไม่ทันได้ตกนรกเราก็ตกบนดินไปแล้วอะไรแบบเนี้ย
ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า
อาจจะแบบอย่างที่เราเคยเห็นมีมอะโอ้อะไรลงไปเจอหน้ายมบาลโอ๊ยไอ้หนุ่มนี่มันรับความทรมานมาเยอะแล้วไปเลยไปเลยอะไรแบบเนี้ย
อันนั้นคือเรื่องจริงเหรอ
อาจเป็นการตีความกันจากสิ่งที่เรารับรู้กันมากกว่าเพราะว่าสุดท้ายจริงๆยังไม่มีใครเคยไปอะเนาะ ก็เลยคิดว่านั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องของผลกรรม
ที่บอกว่าไม่มีใครเคยไปอ่ะเราเคยเจอเคสนะคนที่แบบเกือบหลับแต่กลับมาได้อ่ะที่แบบว่าตายไปแล้วหยุดหายใจหรืออะไรก็ตามแบบ2วัน3วันแล้วอยู่ดีก็ฟื้นแล้วก็เล่าว่า ฉันได้ไปนรกฉันได้ไปสวรรค์มา
มีเคสที่เกิดขึ้นในช่วง 4-5 ปีนี้บ่อยก็ลงข่าวกันแหละก็เคสแรกก็ ไปแล้วแหละแล้วก็กลับมาได้มาเล่าว่า ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เขากำลังเชือดเป็ดเชือดไก่ฉลองกันทั้งวันทั้งคืนเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ชัดเนาะมันอาจจะเป็นความฝันหรือภาพนิมิตอะไรบางอย่างก็ได้
ซึ่งอันนั้นเขาบอกว่าเขาไปไหนมา
ไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งกำลังเชือดเป็ดเชือดไก่กันทั้งวันทั้งคืน
ไม่แล้วในความหมายคือเขาหมายถึงว่าเขาไปสวรรค์หรือไปนรกมาหรือหมายความว่าเขาไปที่ที่หนึ่งมา
ไปที่ที่หนึ่งมา พอเขาฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยคือมันอยู่ในอาการกึ่งตายอะคนตอนนั้นน่ะเนาะแต่อีกเคสหนึ่งที่ ชัดมากๆเลยอันเนี้ยน่าสนใจแต่ใช้วิจารณญาณนะเพราะมันเป็นคำพูดของคนน่ะเนาะ เขานอนอยู่โรงพยาบาล นึกถึงภาพต่างจังหวัดเราอาจจะคุ้นเคยคือเมื่อใกล้จะสิ้นแล้วอะญาติจะเอากลับไปสิ้นใจที่บ้าน ก็เรียกว่าเอาตัวคนป่วยที่ใกล้เสียชีวิตเนี่ยกลับไปบ้าน พอกลับไปถึงบ้านเสร็จฟื้นแล้วก็เล่าว่าไปยังที่ที่หนึ่งไปเจอคนอีก3คน
มีเข่าไหม
ไม่มีเขาแต่โพกผ้าแดงอะดิ
อา
คือมี2คนที่เป็นผู้ชายโพกผ้าแดง อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง หนึ่งในนั้นเนี่ยคนหนึ่งเป็นคนถามนะคนโพกผ้าแดงอะอีกคนหนึ่งคอยจดไอ้ภาพเริ่มคุ้นๆแล้วทำไมเหมือนเราเคยเห็น
เหมือนในนรกเลยนะ
คนที่ถามก็ถามว่า ชื่ออะไร สรุปคุณลุงคนเนี้ยที่กลับมาเล่าได้เนี่ยบอกว่าเขากับผู้หญิงคนนั้นน่ะชื่อเหมือนกัน
ผู้หญิงคนไหนผู้หญิงที่ไปเจออะเหรอ
ที่ไปเจอด้วยอะที่เหมือนมารออยู่ด้วยกันน่ะ ชื่อเดียวกัน เพราะนั้นคนโพกผ้าแดงคนที่ถามก็เลยหันไปเช็คกับคนที่คอยจด ดูชื่ออ้าว ผิดคน คือชื่อเดียวกันก็เลยเอามา2คนแต่คนที่ถึงที่ตายจริงๆอ่ะ ผู้หญิงคนนั้น ผู้ชายยังไม่ถึงรับมาผิด ก็เลยเอาไปส่งคืนด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้แกก็ฟื้นขึ้นมา
และเรื่องพล็อตนี้เรามักจะได้ยินบ่อยมากเลยนะพล็อตประมาณว่าเอาไปผิดยังไม่ถึงคาดแล้วเอากลับมาส่งแล้วก็กลับมาเล่า
เอากลับมาส่งแล้วก็มาเล่าซึ่งมันต้องใช้วิจารณญาณจริงๆเพราะว่ามันเป็นคำบอกเล่าของคนน่ะนะซึ่งเราตัดสินใครไม่ได้แต่ก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันบางรอบก็มาโพกผ้าแดงบางรอบก็มีเขาอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันไป
อืม บางรอบก็ตัวแดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยเราจะได้ยินเรื่องพวกเนี้ยตั้งแต่เด็กจนโตเราได้ยินบ่อยมากแบบเขาเล่าว่าเขาเล่ามาบ้านนั้นว่าอย่างงั้นบ้านนี้ว่าอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อคิดสำหรับใครบางคนได้ก็อาจจะเป็นในกรณีที่แบบเฮ้ยหมั่นทำความดีเอาไว้เยอะ
เราไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหน
ๆการที่เราทำดีอะมันอาจจะไม่ได้แค่เพียงหวังว่าจะได้ไปนรกหรือสวรรค์น่ะการทำดีมันทำให้เราสบายใจแล้วมันจะส่งผลดีกับตัวเราเอง
ทำดีให้มันดีเท่านั้นแหละมันไม่ใช่ว่าเพื่อให้ได้ดีทำดีก็ดีเลยทำชั่วก็ชั่วเลย
อืม ใช่
นั่นแหละ เรากลับมาที่เรื่อง ภพภูมิเนาะก็คือเมื่อกี้เล่าแล้วว่าไปทั้งสวรรค์แล้วก็ไปทั้งนรกได้ทีนี้มันไม่ได้ไปรอบเดียวคนพุทธน่ะเพราะคนพุทธเราเชื่อสิ่งที่เรียกว่าสงสารวัฏ เวียนว่ายตายเกิด
อืม
คุณทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วลงนรกชดใช้กรรมเสร็จในนรกก็ตามหรือเสวยบุญในสวรรค์หมดแล้ว กลับมาเกิดใหม่ วนเวียนภพชาติอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นบางคนถ้าเกิดจิตละเอียดกว่านั้นก็อาจจะขึ้นถึงชั้นพรหมอะไรแบบนี้แล้วกลับมาเกิดนี่ไม่ใช่ว่ากลับมาเกิดเป็นคนนะ อาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้วนเวียนไม่รู้จบรู้สิ้นอยู่อย่างนี้
ซึ่งมันมีวิธีที่จะหยุด วงจรเหล่านี้นั่นคือการนิพพาน
การนิพพานซึ่งคือการหลุดพ้นหมดสิ้นถ้าเป็นพระพุทธเจ้าใช้คำว่าปรินิพพาน
ปรินิพพาน
อันนี้เป็นวิธีผมขอใช้คำง่ายๆให้เห็นภาพนะมันคือไอเทมที่พระพุทธเจ้าค้นพบ ในการตัดวงจรการเวียนว่ายตายเกิดมันคือการสละการละทิ้งซึ่งรักโลภโกรธหลงทั้งสิ้นเป็นอิสระเหนืออารมณ์และร่างกายทั้งหมดได้ มันจะทำให้ไม่มีพันธะไม่มีห่วงอะไรเนี่ยทำให้เรามาเวียนว่ายตายเกิดอีก
ซึ่งทีเนี้ยต่อจะให้เจอ item ที่เรียกว่านิพพานแล้วอะแต่ก็ใช่ว่าจะทำง่ายๆมนุษย์ตัดกิเลสยากมากแค่วันเนี้ยเจ๊นั่งอยู่ตรงเนี้ย
มันยาก
ที่นั่งคุยกันอะคืออยากกินไปแล้วประมาณ10อย่าง
อยากกินไปแล้วเขาบอกอยากกินชาขนมไข่มุกกี่รอบแล้วก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ย ก็คือเรายังยึดติดแม้กระทั่งในรูปในรสในเสียงพวกเนี้ยซึ่งบางคนนั่งฟังแทบตายทั้งชีวิตได้ยินนิพพานตั้งแต่เกิดยันตายก็ไม่มีทางไปได้แต่บางคนถ้ามีปัญญาหน่อย ได้ยินแค่รอบเดียวพระพุทธเจ้าเทศเองอย่างเงี้ยไปเลยก็มีอะไรอย่างนี้ แต่นั่นแหละเป็นหนทางสำหรับในทางศาสนา
คือต่อให้มีหนทางแต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปถึงหนทางนั้นง่ายๆ
แต่ถ้าเกิดไปถึงนิพพานได้หมายถึงว่าหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วชาติหน้าจะไม่ขอกลับมาเกิดอีกอะไรแบบนี้คือไปนิพพาน
แล้วอันนี้เจ๊สงสัยนิดนึงคำว่านิพพานนะพอเรานิพพานแล้วว่าตัวเราจะเป็นอะไรอะ
ตัวเราที่เป็นกายสังขารเนี่ยมันก็คงตายกลายเป็นผุ่นผงกลายเป็นเถ้าธุลีอะนะแต่จิตวิญญาณที่มันจะไปเวียนว่ายตายเกิดในภพชาติได้เนี่ยมันดับสิ้นมันไม่มีความอยากไม่มีห่วงไม่มีอะไรแล้วมันหายสิ้นไปไม่ได้กลับมาวนเวียนอีก
ก็ถือไม่มีเราอยู่แล้ว
เรียกว่าปิ้งหายไปเลย <laughs> ง่ายๆแบบนี้
คำว่านิพพานอะมันไม่ได้จำกัดว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคนชั่วคุณถึงจะสามารถนิพพานได้แค่คุณมีวิธีการไปถึงนิพพานคุณก็นิพพานได้เราสงสัยนิดนึงว่าถ้าสมมติเป็นคนทำชั่วแบบทำชั่วมาเยอะมาก แต่นิพพานอย่างเงี้ย ยังจะต้องรับกรรมอยู่ไหม
เรียกว่า คนทำชั่ว มากๆแล้ว บรรลุธรรมชั้นที่จะไปนิพพานเนาะเป็นพระอรหันต์เป็นอะไรพวกนี้ มีตัวอย่างให้เราเห็นคือองคุลิมาน ซึ่งก็บรรลุอรหันต์แล้วเมื่อตายก็ไปพระนิพพานคำถามเลยคือเขาได้รับผลกรรมไหมได้รับแต่เคสที่ชัดมากของคนที่เป็นพระอรหันต์ผู้ใหญ่แล้วต้องรับผลกรรมชั่วที่เคยทำไว้ก็คือน่าจะเคยได้ยินเรื่องพระมหาโมคคัลลานะที่ถ้าเข้าไปในวัดเนี่ยในโบสถ์เนี่ยพระพุทธรูปนั่งตรงกลางใช่ไหมจะมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรอยู่ซ้ายขวาเนี่ยเป็นอัครสาวก พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มากท่านก็บรรลุพระอรหันตผล ถ้าเกิดตายก็ต้องไปพระนิพพานแล้วนะ คำถามคือท่านเคยทำกรรมชั่วไว้ได้รับผลกรรมไหมชาติก่อนๆในอดีตของท่านเนี่ยท่านทุบตีพ่อแม่ ซึ่งมันเป็นบาปหนักนะทุบตีพ่อแม่เนี่ย ถึงท่านจะบรรลุอรหันต์เตรียมไปนิพพานแล้วเนี่ยแต่ท่านยังไม่ได้รับใช้ผลกรรมนั้น ก็เผอิญว่ามันก็เหมาะเจาะเหลือเกินว่าตอนที่พระโมคคัลลาไปเทศน์โปรดญาติโยมเนี่ย ญาติโยมก็เลื่อมใสศรัทธาทำให้พวกเดียรถีย์นอกศาสนาคนกลุ่มอื่นๆเนี่ยเสียผลประโยชน์คนไปเชื่อพระโมคคัลลานะไปเชื่อพระพุทธเจ้าไม่มานับถือบูชาฉันแล้วก็เล็งจ้องจะเล่นพระโมคคัลลานะเตรียมจะดักตีพระโมคคัลลานะบ่อยพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากเหาะหนีจนในที่สุดเนี่ยพระโมคคัลลานะท่านก็รู้ว่าอันนี้คือผลกรรมที่ต้องชดใช้นะ
อืม
เราจะไม่หนีไปไหนแล้วพอโดนคนพวกนั้นเข้ามาจะทำร้ายเนี่ยท่านก็ยอมให้โดนทุบตีทุบตีจนอาการเรียกว่าโคม่าสาหัสกระดูกแตกร้าวหมดทั้งตัวพระมหาโมคคัลลานะก็มีคาถาต่อกระดูก
อืม
เราจะเรียกท่อนนี้กันว่าพระโมคคัลลาต่อกระดูกคนโบราณเนี่ยต่อกระดูกตัวเองให้กลับมาเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้เหาะไปทูลลาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายว่าได้รับผลกรรมแล้วนะจะขอลาไปพระนิพพานเห็นได้เลยว่าต่อให้คนที่มีฤทธิ์ที่สุดมีกุศลที่สุด จะไปนิพพานต้องใช้ผลกรรมของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าก่อนจะไปนิพพานเนี่ยถ้าเคยเป็นคนทำไม่ดีมาก่อนก็จะต้องรับกรรมก่อนที่จะไปถึงนิพพานถ้าไม่อย่างนั้นน่ะก็จะไม่ไปถึงนิพพานได้
ก็ใช่แบบนั้นแหละเพราะว่าแต่ต้องมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยถ้าเทียบในพุทธประวัติเนี่ยจะมีเหตุการณ์แทรกเข้ามาให้ได้รับผลกรรมนั้นๆก่อนแน่นอน
โดยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่
เอาตังมากูจะไปซื้อยา
อันนี้ก็เป็นในหลักความเชื่อของทางศาสนาพุทธนะที่ตอบคำถามว่าคนเราเนี่ยตายแล้วไปไหน ทีนี้เรามาดูที่ศาสนาอื่นกันบ้าง
เมื่อกี้เรายกตัวอย่างพุทธว่าเป็นอเทวนิยม เรามาที่กลุ่มเทวนิยมบ้าง เราบอกไปแล้วว่าเทวนิยมเนี่ยเชื่อในพระเจ้า ศาสนากลุ่มนี้จะเน้นเชื่อในการเนรมิตสร้างของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก เป็นผู้บันดาลให้มนุษย์มีชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่าอเทวะเนี่ย การกระทำเนี่ยนำคนไป เทวนิยมก็จะต้องเป็นลักษณะที่ทุกคนเป็นไปด้วยพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้า ศาสนาที่ชัดมากเรื่องนี้ก็คือศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นี่ก็อันนี้เราจะยกตัวอย่างของนิกายโรมันคาทอลิกแล้วกัน ซึ่งเป็นนิกายที่หลายคนรู้จัก
คำถามก็คือในทางความเชื่อของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก พอตายปุ๊บเนี่ยคนเราตายแล้วไปไหน
คนเราตายแล้วไปไหน ก็ต้องไปหาสิ่งที่เราถูกสร้างขึ้นมา เพราะมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้า ตายแล้วก็จะต้องกลับไปหาพระเจ้า แต่เผอิญเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนกว่านั้นคือมนุษย์คู่แรกของโลกเนี่ยตกในบาป คืออาดัมกับเอวา ทำให้ถูกตัดความสัมพันธ์กับพระเจ้า มันก็เลย มีเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกในประวัติศาสตร์ว่ามนุษย์ก็ไม่สามารถกลับไปหาพระเจ้าได้ จำเป็นต้องมีการไถ่บาปครั้งใหญ่ให้มนุษย์ ก็คือการที่พระเจ้าส่งพระบุตรลงมาก็คือพระเยซูเจ้า รับตรึงกางเขนไถ่บาปแทนมนุษย์ทั้งปวง ทีเนี้ยมนุษย์ก็จะได้รับความรอดตรงนี้ คนคริสต์เชื่อว่าอาศัยการถูกตรึงกางเขนของพระเยซูเนี่ยทุกคนได้รับการไถ่รอด แต่ว่าคนก็ยังทำบาปได้ต่อไง คนที่ทำดีสมบูรณ์พร้อมก็จะได้ไปสู่สวรรค์ คนที่ทำชั่วก็จะต้องตกลงไปในนรก แต่มันจะมีสถานที่พิเศษ ตรงคนที่มันยังเทาๆอยู่ มันไม่ชั่วถึงขั้นต้องตกนรกนะ แต่มันยังไม่ดีพร้อมที่จะขึ้นไปบนสวรรค์นะ เราเรียกสถานที่นี้ว่าแดนชำระหรือไฟชำระ คือสภาพของดวงวิญญาณที่ปรารถนาจะเข้าไปสู่สวรรค์แต่ยังไปไม่ได้ ต้องได้รับการชำระก่อนอะไรแบบนี้ ซึ่งก็จะมี3ที่ที่จะต้องไป แต่ว่า ของพุทธกับคริสต์เนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าของพุทธจะเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม ของคริสต์ไม่เวียน เราเกิดครั้งเดียว เราตายครั้งเดียว เพราะฉะนั้นถ้าลงนรกเนี่ยมันลงไปเลยนิรันดร ขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นไปเลยนิรันดร ไม่มีโอกาสแก้ตัวอีก
โห ก็คือถ้าอยู่ในนรกก็อยู่ในนรกไปตลอดสวรรค์ก็สวรรค์ไปตลอดโหแล้วในนรกร้อนนะ
ในนรกก็อาจจะเป็นภาพที่อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีไฟลุกมีอะไรหรือเปล่า แต่ขออธิบายว่ามันคือสภาพที่ถูกตัดขาดจากพระเจ้า ซึ่งมันจะหาความสุขไม่ได้เลย
ทีเนี้ยอันเนี้ยหลายคนสงสัยฉันสงสัยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว สมมติเราย้ายศาสนาอย่างเงี้ย กรรมชั่วกรรมดีที่ทำมาจะถูก reset ใหม่ไหม
ทำดีทำชั่วมาก่อนเนาะ แต่สมมุติว่าอยู่กับคนละเซิร์ฟอะ แล้วย้ายเซิร์ฟจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน สมมุติคนคนหนึ่งนับถือศาสนาพุทธ
อืม
แล้วย้ายไปนับถือศาสนาคริสต์ ตอนนับถือพุทธเนี่ยมันจะมีกรรมดีกรรมชั่ว แล้วพอไปนับถือคริสต์ การนับถือศาสนาคริสต์จะต้องรับศีลล้างบาป ซึ่งอาศัยศีลล้างบาปมีอำนาจยกบาปโดยสิ้นเชิง คำถามคือ กรรมดีกรรมชั่วได้รับการ reset ไหมมันอาจจะมากกว่าการ reset เพราะมันหมายถึงผู้เข้าไปรับศีลล้างบาปไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแล้วด้วยซ้ำทุกอย่างมันโดยอำนาจใหม่อาจจะมีคนบอกว่าอุ๊ก็แค่เอาน้ำเทผ่าน ล้างบาปได้ด้วยเหรอ อันนี้อาศัยสิ่งที่เราพูดว่าพระเยซูถูกตรึงกางเขนนั่นคือราคาที่พระเจ้าจ่ายไว้ให้เราว่าศีลล้างบาปยกบาปโดยสิ้นเชิงได้
ถ้าอย่างนี้สมมติว่าฉันนับถือศาสนาพุทธอยู่แต่ตอนอยู่พุทธเนี่ยฉันชั่วมาก ทำสิ่งไม่ดีทำให้ถึงแก่ชีวิตทำร้ายคนต่างๆนานาแล้วฉันรู้สึกว่า โอเคฉันไม่อยากรับบาปตรงเนี้ยฉันเปลี่ยนศาสนา
บาปไม่โดนยกหรอก เพราะจะได้รับการยกจริงๆคือ เป็นทุกข์ถึงบาปเสียใจสำนึกผิดตั้งใจที่จะไม่ทำอีกแล้วไปขอรับศีลล้างบาปเป็นคริสตชนอันนั้นโดนรับการยกโดยสิ้นเชิงเพราะเราถือว่าพระเจ้าเป็นองค์แห่งการให้อภัยคนทำผิดแต่สำนึกผิดตั้งใจที่จะไม่ทำบาปอีกต้องได้รับการให้อภัย
แต่บาปที่ทำไว้บาปหนามากก็ตามเนี่ยนะ
ก็ตามแค่ไหนก็ตามเพราะว่า เราอาศัยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู ที่เป็นราคาที่จ่ายไว้ คือเราไม่มีทางตัดสินใครได้ว่าใครผิดใครถูกให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้าในความเชื่อของคนคริสต์ในเชิงบ้านเมืองอีกเรื่องหนึ่งแต่ในเชิงจิตวิญญาณอีกเรื่องหนึ่งต่อให้เธอได้รับการอภัยบาปในทางศาสนาแต่ในเรื่องบ้านเมืองเธอก็ต้องไปรับโทษ
เท่ากับว่าอยู่ที่เจตนา ในการย้ายว่าคุณย้ายเพื่ออะไรย้ายเพราะศรัทธาหรือย้ายเพราะแค่รู้สึกว่าเออล้างบาปให้ซะจบๆ
ย้ายเพื่ออะไร นั่นแหละมันเป็นเรื่องของภายในแล้วก็มีอีกความเชื่อหนึ่งของศาสนาคริสต์ที่ว่ามันจะมีการพิพากษาครั้งสุดท้ายก็คือวันที่ไม่มีใครรู้กำลังจะเดินทางมาถึงอย่างเนี้ยวันที่บอกว่าถ้าเราไปตามเสาไฟเราจะเห็นป้ายป้ายหนึ่งที่เขียนว่า
พระเยซูกำลังกลับมา
พระเยซูจะเสด็จมาอีกอะไรแบบนี้มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์จริงๆคือ วันนั้นเป็นวันสิ้นโลกพระเยซูจะกลับมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของชีวิตหลังความตายในอีกแง่หนึ่งของคนคริสต์เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดเห็นป้ายนี้เราก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อจะเสด็จกลับมามาทำอะไรมาพิพากษานั่นเอง
EP นี้เนาะเราก็ได้คำตอบแล้วว่า ในหลักความเชื่อของทั้งพุทธและคริสต์เนี่ย ตายแล้วไปไหนก็ไปนรกและสวรรค์เหมือนกันแต่ว่าดีเทลในรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
แล้วก็ มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะที่ต้อง ใช้ความศรัทธาและความเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายซึ่งกันและกันแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าชีวิตมนุษย์คนเราอะไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนไม่นับถือเลย แต่ว่าเราไม่ทำชั่วถ้าเราทำให้ทุกอย่างมันดีพร้อมจนเหมือนว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต เราก็ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องอะไรไม่ต้องวิตกกังวลกับอะไรแล้วพอวันนั้นมาถึงจริงๆเนี่ยไม่ว่าโลกหลังความตายมันจะมีจริงหรือเปล่ามีนรกหรือมีสวรรค์หรือเปล่าแต่เราทำทุกอย่างไว้ดีแล้วอะเราก็สบายใจได้ว่าเราได้ไปที่ที่มันดีๆแน่นอน
ก็ไปที่ชอบที่ชอบเนาะ
ที่ชอบที่ชอบ
แล้วจะไปไหมล่ะวัดอะ
ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบเลยไม่ไปดีกว่า
อืมแล้ววัดไหมล่ะ
วัดได้หมดไม่ค่อยสนรุ่น
อาต่อให้เป็นพี่น้องกันก็วัดได้หมด
ในบางสถานการณ์เราก็ต้องวัด
อาโอเคฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนและช่อง Thairath Studio ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามากด Thanks ให้เรานะครับ ใครอยากฟังเรื่องลึกลับเกี่ยวกับอะไรหรือมีเรื่องหลอนๆอยากแชร์นะครับ ก็เข้ามาเขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ